ถ้าไม่เบ่งกล้ามให้ย่าดูย่าก็ไม่ขาอ่อนดอกนะจ๊ะ โอ้ไม่เห็นเลยแอบอยู่ไหนกันนะ ตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าใครนั่ง phase ที่เท่าไหร่บ้างแล้ว ไม่เคยจะทำให้เราผิดหวังไปคิกเก็ตไปนั่งเก้าอี้กันเถอะ phase ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นั่งไปก่อน อุ้ยคาวบอยมัน standby มาดิ เอาเลยน่ากลัวมาก เอาละค่ะ ก็โหลดเข้า map กันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับแบบสนามม้าเคบอโอ้โอ้ อย่าว่าแต่จะชนะเลยผมยังไม่รู้เลยแบบนี้มันมีอะไรบ้าง ตอนที่มันเข้ามามันเป็นช่วงที่เราไม่ได้เล่นนี่นะแย่แล้วจะหาเซอร์เจอไหมเนี่ย โอ้อีกาบินสองอ้าวนั่นไงสวัสดีจ้าทำไมอยู่กันสองคนน่ะไอ้พวกนี้มันตี้ป่วนปะเนี่ย กดครั้งแรกมันจะเจอตี้ป่วนเลยเหรอย่าจะถือว่าออกมาต้อนรับย่าแล้วกันนะนั่นไงคาวบอยโผล่มาอีกคนนึงละเหลือแค่อีไลแล้วใช่ไหมเนี่ยเอ๊ะคือเราไม่ใช่สายไต่ rank นะคะ rank เรามันก็ไม่ได้สูงอะไรแต่ว่าเวลากดเล่น 4v1 อะค่ะ rank เซอร์ส่วนใหญ่ที่เราได้เจอจะมีตั้งแต่กวางช้างแล้วก็กริฟฟินนะคือกวางกับช้างเนี่ยได้เจอทุกตาอยู่แล้วแต่กริฟฟินอะสองตาต้องเจอครั้งหนึ่งคือก็ใช่แหละไอ้ rank เซอร์ที่ว่ามามันก็ไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นแต่ว่า <laughs> ประมาณนี้เซอร์เขาเล่นเป็นกันแล้วไงออกมาต้อนรับกันทุกคนแบบนี้ตั้งใจมาป่วนแหละถือซะว่ามาดูคุณย่าแมรี่เดินตีสวยๆแล้วกันนะคะอ่ะไปลากหมอออกไม้ก่อนอู้แต่แสงแบบนี้ไม่ค่อยสวยเลยอ่ะมันดูจืดๆยังไงก็ไม่รู้คือทำไมมันดูไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่เอ้ามันไม่โดนอยู่แล้วตรงนั้นน่ะไว้
ไฮ
เมื่อกี้มันเห็นอะไรแป๊บๆไม่เห็นดีกว่าเสียสายตานี่ไงเราก็มาแล้วไงน้องอีไลครบแก๊งละไม่มีใครปั่นทั้งนั้นไอเด็กพวกนี้ตีๆไปก่อนนะคะให้เขาเจ็บเวลาโดนลุมจะได้เคลียร์ง่ายๆหน่อยจะไปไหนละหมอเอ้าอีไลส่งนกนั่นน่ะปล่อยไว้ไม่ได้เดี๋ยวไม่โดนกดตีเฉยๆก็ได้แล้วจะเดินวนรอบอีไลทำไมโอเคคิกเก็ตตีไปละดีเลยกำลังคิดอยู่ว่าจะไล่ต่อยังไงดีเพราะว่าเรากลัวโดนคิกเก็ต
ยา
cancel กระจกอะกลับป่ะหมอกลับก็ได้นะเอ้ยขอบคุณจ้า สองคนนั้นตั้งท่าเรียบร้อยเลยฉันเห็นฝีมือพวกหล่อนแล้วฉันไม่กลัวหรอกนะโอ้โหคิกเก็ตถ้าไม่เบ่งกล้ามให้ย่าดูย่าก็ไม่ขาอ่อนดอกนะจ๊ะว่าไปนั่นถ้าเมื่อกี้ไม่มีอุ้มไว้นะหลุดมือไปแล้วแต่รอดมาได้ก็ดีไปนะคะสองคนนั้นไปไหนแล้ววะไปฮิวอีไลกันเหรอนี่ไงลุกขึ้นไปได้แล้วข้าวบอยยืนมองอะไรอ๋อเดี๋ยวนะเออว่าที่นี่มันเป็นสนามม้านี่นะคุณย่าเราก็เป็นชนชั้นสูงซะด้วยแสดงว่าที่วันนี้สุ่มสนามม้าให้ก็คือแบบว่าคุณย่านี่อยากได้ม้าใหม่เหรอคะเมื่อกี้คือท่าทางของเจ้าของม้าที่เขากำลังประเมินลูกค้าอยู่ใช่ไหมว่าต้องการม้าแบบไหนอ๋อมีสาวใช้คอย test ม้าให้ซะด้วยจังหวะนี้ผมจิกหัวใครขึ้นมานั่งได้ผมจิกหมดผมไม่สนเขามานัวใส่เราเรานัวกลับดิสู้ๆนะคะ main hunter ทุกท่านอย่าไปหยองอย่าไปหยองเซอร์ถึงแม้ว่าเราจะโดนบูบีบูบีขยี้ขยี้ก็ตามเอามาช่วยแล้วรออยู่วะเนี่ยจะช่วยกี่โมง come on man come on come on โอเคทุกคนอาจจะสงสัยว่าเราตีทำไมเราก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นั่นไงน้องอีไลลอยไปละวิ่งมาช่วยดีๆไม่ได้เหรออุ้ยเสียดายอ่ะเขาว่างทันถ้าไม่ทันน่าจะได้ตุ๊บสองหรือเปล่าเมื่อกี้โอเคล้มไปไล่อีกคนนึงส่วนคาวบอย
They're gonna know.
แอบอยู่แถวนี้แหละนั่นไงโอ้ไม่เห็นเลยแอบอยู่ไหนกันนะโอ้โหถ้ามันโดนจากระยะขนาดนั้นนะมันก็เกินไปหรือเปล่าระหว่างนี้ทุกคนอย่าลืมดูเอฟเฟกต์ประดับด้วยนะคะชอบมากชมพูไปหมดชาอุ้มก็จีจี ของตั้งแต่เมื่อ 5 ปีที่แล้วแต่ก็ยังแจ๋วอยู่ คลิปนี้เรามาลง 4v1 เพราะว่าจะมาโชว์ประดับนะคะ เดี๋ยวหมดประดับให้โชว์แล้วก็กลับไปเล่น 82 เหมือนเดิม มันวุ่นวายดีอ่ะ อันนี้มันก็วุ่นวายแหละ แต่มันคลิปมันจะไม่ยาวเท่า 82 ไงแถม 82 เซอร์มันเยอะมันมีโอกาสได้คอนเทนต์เยอะกว่าด้วยนะคะ <laughs> แบบตาเดียวพันเหตุการณ์อย่างเงี้ย ปล่อยเขาช่วยคิกเก็ตกันไปดีกว่า เราไปเอาน้องอีไลของเราก่อน มานี่มาอีไลลูก เอ้ารอบนี้คิกเก็ตตีทันนะคะ ต่อให้นางไม่เบ่งกล้ามแต่ถ้าตีทันท่าอุ้มมันก็หลุดนะ เราว่าไล่กันมานานขนาดนี้อีไลน่าจะได้นกอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า นกไม่ลูกอีไลลูก โอ้หลบไม่ทันไม่เป็นไรอ้าวคิกเก็ตสักกัมบอสักกัมบอได้นะ จะเอาก็ได้นะฮะมาดี เอาอีกตีอีกสิอัปป้องนิง ตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าใครนั่ง phase ที่เท่าไหร่บ้างแล้วมาด้วยกันก็ตุ๊บไปพร้อมกันนี่แหละมาไหนใครอยากตุ๊บอีกไหมเฮ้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 อ้าวอุ้ยเมื่อกี้โดนด้วยเหรอ มันเหมือนจะไม่โดนนะ แต่ว่าช่างมันเถอะโดนก็ดีแล้วคาร์บอยอีกสักคนไหมฮะเราอะฮะโอ้ยเมื่อกี้อุตส่าห์ตีเบี่ยงๆนึกว่านางจะฮุกโดนคาวบอยที่จริงใจมากเวอร์หมายถึงจริงใจกับ hunter ไม่เคยจะทำให้เราผิดหวังปาคิกเก็ตไปนั่งเก้าอี้กันเถอะ phase ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นั่งไปก่อนเปลี่ยนเก้าอี้นั่งบ้างละกันเก้าอี้ตรงนู้นเบาะจะผุหมดแล้วอ๋ออีไลไปดึงหัวหมอขึ้นมาส่วนคาวบอยก็นอนแองแมงหยิบขึ้นมาก่อนมาอยู่นี่มาพวกนายสองคนจะได้แบ่งปันทุกข์และสุขไปด้วยกันนะมาสองคนนั้นอาจจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็มาเลยจะว่าไปหมอมัน phase สุดท้ายแล้วปะโอ้เดี๋ยวนะเราลืมเรามีกระจกนี่หว่าทำไมเราไม่กระจกตีตรงนู้นนะช่างมันเถอะอ้าวเอ๊ะทำไมอีไลเขาไม่ช่วยคิกเก็ตอ่ะเขายังดึงไม่เสร็จใช่ไหมล่ะคิกเก็ตยังนั่งอยู่เลยแต่เมื่อกี้เขาดึงแล้วนะเขารีบเหรอน้องอีไลโลกขั้นสุดนั่นน่ะสินะจะว่าไปอีไลก็ phase สุดท้ายเหมือนกันนี่นะอะไรก็ไม่รู้อะแต่น้องอีไลน่ารักอ่ะนั่งลงไปก่อนไอ้คาวบอยแจ็คบันท้ายของทุกคนจะต้องถึงเก้าอี้ก่อนที่จะมีใครตุ๊บอันนี้เราเปิดกระจกพลาดนะเนี่ยคือเราพยายามฝึกไอ้กระจก one tap อยู่นะคะแต่ว่าเหมือนจะใช้บ่อยไปแบบเมื่อกี้นี่มันควรจะเล็งก่อนวางนะได้ตัวน้องอีไลและทีนี้ก็ได้เวลาส่งน้องกับอนุบาลหมีน้อยฮันแน่หมอฉันรู้ฉันเห็นแล้วฉันก็จะเดินผ่านไม้แบบสวยๆเพราะฉันรู้ว่าหล่อนนะขาสั้นคนต่อไป <laughs> คิกเก็ต phase สุดท้ายเหมือนกันใช่ไหมเราอุ้ยคาวบอยมัน standby มาดิเอาเลยน่ากลัวมาก <laughs> จะฮุกโดนบ้างไหมวันนี้ในเมื่อพี่ฮุกไม่โดนโซแสดงว่าผู้ชายคนนี้ก็กลายเป็นของเราแล้วสินะไปเลยพี่กลับไปรอหนูที่บ้านขอบคุณคุณย่าที่บริจาคผู้ชายมาให้หนูเฮ้ยคาวบอยมันมายืนขายม้า <laughs> ไม่เอาแล้วพี่มาหนูได้แล้วไงที่บินไปเมื่อกี้แล้วหมอเดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นอีกาบินขึ้นทางขวานางวิ่งไปทางไหนวะอ่ะวางปีๆไว้ก่อนเอาหมอ โอเคเลยหมอโดนไล่คนแรกแต่ตายคนสุดท้ายทรมานสุดเลยมั้งคนนี้อันนี้ดูย่ามีของสวยๆให้ดูปิ้วอะเพลเมื่อเซเวเวอร์ต้อนรับคุณได้อบอุ่นเกินไปมันมารุมมาตุ้มกันใหญ่เลยตานี้ <coughs> ด้วยความที่ footage แรกเนี่ยเราไปเจอตี้ป่วน เราก็เลยกะว่าจะไปเล่นอีกตา ให้มันเจอตี้ปกติบ้าง แต่ทว่า เราก็ไปกดเจอตี้เดิม อีกตา ติดกัน ชื่อเดิมเป๊ะๆเลย ทุกคนเลย ไม่ขาดตกบกพร่องเลย การแก้แค้นจึงได้เริ่มต้นขึ้น ทุกคนรู้ไหมคะว่าพวกตี้ป่วนมันไม่ชอบ hunter แบบไหน มันไม่ชอบ hunter ที่มาปล่อยเว้ย เพราะเป้าหมายของตี้ป่วนคือการแกล้งฮัน แล้วมันจะมีความหมายอะไรถ้า hunter คนนั้นเขาใจดี หรือบางตี้ป่วนเนี่ยมันเป็นตี้เก็บเต๋าด้วยซ้ำอ่ะ และการที่เขาได้ hunter ใจดีกับตัวเขาที่จะมาป่วนฮันเนี่ย มันทำให้มันได้เต๋าช้าลง เฮ้ยแล้วถ้าเซอร์มันไม่ล้มหมดเซอร์ก็กดยอมแพ้ไม่ได้ด้วยไง เพราะฉะนั้นถ้าแกไม่ปั่นแกก็จะอยู่กับฉันที่นี่ตลอดไป ไม่ใช่แค่ตลอดไป ตลอดกาลและชั่วนิรันดร์โทษฐานได้ทำให้ฉันเสียเวลา พวกแกจะต้องเสียเวลาเพราะฉันว่าง อ๋อแล้วก็ไอ้เจ้าคิกเก็ตตาเมื่อกี้ตานี้เขาเล่นเป็นอีไลนะคะ ส่วนคาวบอยตาเมื่อกี้ตานี้ก็ยังเป็นคาวบอยคนเดิม ความเชื่อมั่นที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย ก็ไม่ได้เอ็นดูพวกนางสองคนซะเท่าไหร่หรอก ไอ้คิกเก็ตที่พับไม้ไม่เคยโดนกับคาวบอยที่ดึงไม่เคยโดนเนี่ย แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นฉากโหลดเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ จริงๆแล้วคลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปดองค่ะเออถึงเราจะพากย์เสียงไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วก็เถอะ แต่คลิปดองก็คือคลิปดองสำหรับคนที่รอ hunter ตัวใหม่อยู่นะคะอ๋อคือด้วยความที่เราใช้เน็ตค่ายแดงอะค่ะ หลังจากที่มันอัปเดตอะมันจะ ping มากๆเลย คือขนาดเราไปเล่นกับ bot อะมันยัง <laughs> ping หนักขนาดนี้อ่ะอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งก่อนให้ ping มันหายนะคะ แล้วก็ขอโทษที่หายไปหลายวันนะคะ คืออาทิตย์นี้มันสะบักสะบอมมากเลยอะทั้งสอบทั้งทัศนศึกษาทั้ง final งานเก่าก็ยังไม่เสร็จงานใหม่ก็เข้ามาอีกแล้ว ไหนจะเรื่องค่าเทอมอีก โอ้คลิปต่อไปเนี่ยก็อาจจะลง late เหมือนกันนะคะ ก็จะพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้ไวที่สุดแล้วก็กลับมาอัพคลิปตามเวลาเหมือนเดิมนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ทุกคนดูมาจนจบคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย